เคเพื่อความเป็นธรรมนะฮะเราก็ขออนุญาตไม่คุยถึงพี่อู๊ดฝ่ายเดียว
ถูก
ตอนนี้ผมให้ทีมงานต่อสายแล้วนะฮะ พี่อู๊ดอยู่ในสายนะครับ
อยู่ในสายครับ
พี่อู๊ดกิติพัฒนาสนธิราชนะครับพี่อู๊ดนะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรือพี่อู๊ดสวัสดี
นะครับ
สวัสดีครับ
ครับผมพี่อู๊ดพี่อาจมีข้อสงสัยนะฮะเมื่อวานนี้มีการพูดพาดพิงถึงทางพี่อู๊ดไปว่าพี่อู๊ดเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ของการมิน เป็นเจ้าหน้าที่ของการบินหรือเปล่าฮะ เป็นเจ้าหน้าที่ของการบินหรือเปล่าฮะ เป็นเจ้าหน้าที่ของการบินหรือเปล่าฮะ
ต้องขอเรียนอย่างนี้นะครับ บริษัทการมินเนี่ยคือเพื่อนผมเป็นเจ้าของบริษัทพัทยาวอเตอร์สปอร์ตคลับ ซึ่งเป็นบริษัทที่ เล่นเรือ ทั่วประเทศนะครับก็คือข้ามอ่าวหรือไปนู่นไปนี่ครับจากสิงคโปร์มานี่ ซึ่งจริงๆเนี่ย GPS พวกเนี้ยพวกผมใช้กันเป็นปกติอยู่แล้ว
ทีมข่าวเราได้ไปพูดคุยนะครับกับคนที่เขาดูแลเรือณเวลานี้ได้รับการยืนยันนะครับคุณผู้ชมครับ
กับนายอู๊ดคนดูแลเรือ
กับนายอู๊ดคนดูแลเรือกับนายอู๊ดคนดูแลเรือ
เปรียบเทียบแต่ละช็อตเปรียบเทียบแต่ละจุดยืนยันว่าเป็นเรือลำเดียวกันมีแค่ลำเดียวโคบอลลำที่เกิดเหตุนะฮะจุดแรกเรื่องกระจกหรือว่าช่องระบายลมเรือภาพแรกตอนที่แตงโมอยู่บนเรือเนี่ยกระจกมันเป็นสีดำแต่ภาพเปรียบเทียบเป็นสีแดงเรื่อง
ลอง ถ้าเทียบระหว่างสองรูปดีๆนะครับจะเห็นเนี่ย มันจะเท่ากับตัวกระจกบังลมข้างบน
คุณหนุ่มเนี่ยต้องขอบพระคุณคุณหนุ่มมากซึ่งสื่อเนี่ยแตกเสียงว่า มันไม่มีหลักของนิติวิทยาศาสตร์ผมจึงยินดีออกรายการ
ผมจึงยินดีออกรายการ
ผมจึงยินดีออกรายการ
แล้วก็บอกให้ว่า มีการทำ GPS